คุณกำลังตามหา laptop เกมมิ่งที่เล็กๆเบาๆอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใช่คลิปนี้มีคำตอบให้คุณ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมบอลเช่นเคยและวันนี้ครับเราอยู่กับ laptop เกมมิ่งที่มีขนาดจออยู่ที่ 14 นิ้วเล็กๆเบาๆ แต่สเปคเนี่ยไม่เล็กแน่นอน เพราะว่าเขาใส่ i7 มาและที่สำคัญคือใส่การ์ดจอ RTX 4060 มาด้วย และ laptop ตัวนี้ก็คือ laptop จากทาง MSI ในชื่อรุ่น MSI Cyborg 14 A13VF ในซีรีส์ Cyborg ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Cyborg นะ การออกแบบต่างๆ จะมาแนวแบบสีดำๆ ตัวเฟรมด้านข้างกับด้านท้ายเนี่ยจะประกอบไปด้วยพลาสติกสีใสๆ ออกแนวฟ้าๆดีไซน์เอาใจคอเกมแบบล้ำๆหน่อย เท่เลยครับ ดูสิ มาพร้อมกับคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ดแบบไฟใต้คีย์บอร์ดสีฟ้าๆอย่างนี้ แล้วที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือ WASD ตัวนี้จะเป็นแบบใสๆ แล้วก็ปุ่ม power ก็จะเป็นสีใสเหมือนกัน เอาใจคอเกมเมอร์ที่แบบว่าใช้ปุ่มเหล่านี้บ่อย จะได้มองเห็นชัดๆ อะไรแบบนี้ วัสดุการประกอบครับแน่นหนามาก เดี๋ยวบิดให้ดูเลย นี่ นี่ครับ แข็งแรงใช้ได้เลย วัสดุถือว่าทำออกมาได้ดีครับ สมกับราคาของเขานะ แล้วก็หน้าจอก็กางได้ประมาณนี้ ประมาณ 135 องศาครับสำหรับ gaming ก็ถือว่าพอเพียงนะ 135 องศา น้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักมาก น้ำหนักอยู่ที่ 1.6 กิโลเท่านั้นครับ ตัวเครื่องครับเขาจะหนาแค่ 18.6 มิลลิเมตรก็เกือบ 2 เซน เจ้าเครื่องนี้ครับให้หน้าจอมาที่ 14 นิ้วด้วยกันสำหรับหน้าจอตัวนี้ครับจะเป็นจอแบบ 16:10 ความละเอียด Full HD Panel ครับเป็นแบบ IPS และ Refresh Rate ครับให้มาสูงถึง 144 Hz ด้วยกัน เอาไปเล่นเกมไหลลื่นแน่นอนสำหรับความเที่ยงตรงของสีครับผมทดสอบด้วย Spider X Pro เหมือนเดิม แล้วก็ตัวนี้ครับสามารถทำ sRGB ได้ถึง 99% ครับ ส่วน CPU ครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกมาพร้อมกับ i7 Gen 13 CPU ตัวนี้ครับเป็นแบบไฮบริดที่จะมี Core P และ Core E แบ่งการทำงานกันแบบโปรแกรมหนักๆ พวกโปรแกรมตัดต่อเล่นเกมแบบนี้ก็ไปใช้ Core P แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมเบาๆ แบบดูเบราว์เซอร์ดู YouTube อะไรเล็กๆ น้อยๆ ก็ไป Core E อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของ CPU ที่เป็นไฮบริดเนาะและ CPU ที่ให้มาก็คือ Intel Core i7 13620H เป็นตัว High Performance มี Core P 6 Core มี Core E 4 Core มี thread ทั้งหมด 16 thread Boost Speed สูงสุดจะอยู่ที่ 4.9 GHz Cache ให้มา 24 เมกมี Intel Deep Learning Boost มาให้ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นการ์ดจอที่เป็น UHD Graphic ติดมาให้กับ CPU จากที่ทดสอบครับสำหรับ Cinebench R23 ครับ ตัวนี้ Multi Core จะอยู่ที่ 14,617 คะแนน ส่วน Single Core ครับจะอยู่ที่ 1,650 คะแนนด้วยกัน ถือว่าคะแนนประมาณนี้อยู่ในระดับที่แรงเลยนะ เหลือกินเหลือใช้เลย ไม่ว่าจะทำงาน ไม่ว่าจะเล่นเกมทำได้แน่นอน ส่วนการ์ดจอครับมาพร้อมกับ NVIDIA GeForce RTX 4060 ที่มีแรมมาให้8 กิกด้วยกัน ถือว่าพอเพียงครับสำหรับแรมที่ให้มา และความพิเศษของ RTX 40 Series เขารองรับ DLSS 3.5 เรียบร้อย ก็จะมีส่วนของ Frame Generate ที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะเป็น DLSS ที่คุณภาพดีขึ้นทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ frame rate เยอะยิ่งขึ้น จากที่ผมทดสอบครับ ผมทดสอบด้วย 3D Mark สำหรับ Time Spy ครับจะได้คะแนนอยู่ที่ 8,277 Port Royale ได้อยู่ที่ 4,449 Speedway ได้อยู่ที่ 1,902 คะแนน และสุดท้ายครับ Steel Nomad จะอยู่ที่ 1,704 คะแนน จากคะแนนที่พูดมาครับก็ถือว่าแรงพอประมาณนะ สามารถเล่นเกม Triple A สามารถเล่นเกมออนไลน์ได้สบายๆ อย่างเช่นเกม Genshin Impact สามารถเล่นเกมได้แบบสบายๆครับ เพราะว่าผมลองปรับสูงสุดทุกอย่างเลย เล่นบนความละเอียด 1080p frame rate จะอยู่ที่ 60 เฟรมแบบค้างตลอดเวลา หรือจะเป็นเกมแบบ Triple A อย่างเช่น Hogwarts Legacy อันนี้ผมปรับ preset แบบ Ultra Ray Tracing ก็เปิด Ultra เหมือนกัน แล้วก็ DLSS เนี่ย เปิด Quality เปิด Frame Generate เรียบร้อย เล่นบนความละเอียด 1080p frame rate จะอยู่ประมาณ 80-90 เฟรมครับ เรียกได้ว่าเล่นลื่นๆเลยสำหรับเกม Hogwarts หรือเกม Triple A หนึ่งครับที่ค่อนข้างโหดก็คือ Cyberpunk 2077 ผมลองปรับ preset เป็น Ray Tracing Overdrive ปรับ DLSS เป็น Quality เปิด Frame Generate เล่นบนความละเอียด 1080p frame rate จะอยู่ประมาณ 35 40 45 ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเล่นลื่นกว่านั้นครับ แนะนำให้ลองปรับจาก Overdrive เนี่ยปรับมาเป็น Ultra พอ frame rate ก็จะขึ้นไปอยู่ประมาณ 50-60 เฟรมครับ ถือว่าเล่นได้ลื่นแล้ว ส่วนเรื่องของการทำงานครับผมลองทดสอบด้วย Photoshop AI โปรแกรมพวกนี้สบายๆครับทำงานได้ไหลลื่น ไม่มีกระตุกไม่มีทิฏฐิเลยสำหรับ Photoshop กับ AI ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นโปรแกรม Premiere Pro เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ ผมลองตัดความละเอียดอยู่ที่ 4K ไฟล์เนี่ยเป็น HLG ด้วย ก็ถือว่าตัดได้ราบลื่นครับ ข้ามจุด Playback เงี้ยไม่มีสะดุดเลย ด้วยความที่เขามีการ์ดจอที่ติดมากับ CPU อย่าง Intel UHD แล้วก็การ์ดจอของ NVIDIA มันสามารถทำงานร่วมกันได้ในโปรแกรมนี้นะทำให้การ Playback อะไรแบบนี้ไหลลื่นมากครับ ผมลอง render คลิปประมาณ 10 นาทีครับ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีประมาณนี้ครับ ไม่ได้นานอะไรเลย และไฟล์ที่ render เนี่ยเป็นไฟล์แบบ 4K 422 10 บิตด้วยนะ และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือ MSI Center ตัวนี้ครับเราสามารถมาตั้งค่าต่างๆ ได้ อย่างที่น่าสนใจเลยก็คือ AI Engine เห็นไหม MSI AI Engine ตัวนี้พอเปิดปุ๊บเขาจะสามารถคิดให้เราได้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้ผู้ใช้กำลังเล่นเกมอยู่ ใช้พลังงานประมาณนี้ หรือถ้าเกิดว่าเราดู YouTube ดูอะไรอยู่แบบนี้เขาก็จะสามารถปรับลดพลังงานลงมาได้ ช่วยในการประหยัดพลังงาน และที่สำคัญคือทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ดีขึ้นและเล่นได้นานขึ้นด้วย หรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใช้แบบ AI ครับ ก็สามารถมาปรับได้ใน User Scenario ตัวนี้ครับ เราก็สามารถเลือกเป็น Performance ก็ได้เนี่ย Extreme Performance เราก็สามารถเลือกได้ หรือจะ Balance Silent Super Battery เราสามารถเลือกได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า AI เราไม่ต้องเลือก เดี๋ยวเขาจัดการเอง สามารถมอนิเตอร์ค่าต่างๆของ laptop ตัวนี้ได้ครับ อย่างเช่น การใช้พวก CPU GPU Memory ใช้ไปเท่าไหร่ ดิสใช้ไปเท่าไหร่ ตรงนี้เราสามารถดูได้ครับ อุณหภูมิตรงนี้ดูได้หมดเลยสำหรับ Storage ตัวนี้ครับ ให้มา1 TB เป็นแบบ PCIe Gen 4 NVMe M2 ขนาด1 TB แรมครับให้มา 16 กิกเป็น DDR5 สามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง 64 กิกด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครเอาไปตัดต่อครับ ผมแนะนำนะให้อัพเป็น 32 กิก รับรองว่าตัดงานไหลลื่นแน่นอนสำหรับเรื่องของการระบายความร้อนครับ ตัวนี้ครับจะใช้เทคโนโลยี Cooler Boost ซึ่งจะมีพัดลมเพียงแค่ตัวเดียวครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่พัดลม 1 ตัวแล้วก็พวก heat pipe ต่างๆ จะอยู่ในส่วนที่เป็นสีทองแดงตรงนี้ครับ จะเป็นส่วนของ heat pipe จะเป็นส่วนของที่อยู่ของ CPU GPU heat pipe ตัวนี้ครับเขาจะใช้เทคโนโลยี share pipe ทำให้สามารถลำเลียงความร้อนเนี่ยออกจากเครื่องได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น heat pipe เนี่ยจะวิ่งเข้าไปหา heat sink 2ก้อนตรงนี้ ด้านข้างกับด้านหลังมี heat sink ทั้งหมด 2 ก้อน ระบายความร้อนออกนอกเครื่อง เรื่องการระบายความร้อนครับค่อนข้างจะทำได้ดีนะ เพราะว่าจากที่ผมลองเล่นเกมอ่ะตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะพัดลมตัวเดียวจะพอไหมแต่พอเล่นจริงๆครับอุณหภูมิมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะลำโพงครับมีมาให้ 2 ตัวด้วยกันลำโพงเนี่ยมีขนาด 2 วัตต์รองรับ Hi-Res Audio และได้รับการ Certify โดย DTS และพิเศษเลยครับ เจ้าตัวนี้สามารถเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธและเราเอาวางไว้ข้างหลังทำให้การดูหนังหรือการเล่นเกมของเราเนี่ยมันเหมือนแบบ surround มีเสียงมาจากข้างหลัง เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันหน่อยแล้วกันว่าเสียงเป็นยังไงเนาะ สำหรับเรื่องเสียงครับก็จะเป็นเน้นทางกลางกับแหลมซะส่วนใหญ่เนาะเบสไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับเสียงต่ำไม่ค่อยได้ยิน ตัวนี้ครับเขาติดตั้งกล้องมาให้ด้วยนะ เป็นกล้องแบบ HD ตรงนี้ ส่วนการเชื่อมต่อต่างๆ ตัวนี้ครับสามารถรองรับ Wi-Fi 6E แล้วก็ Bluetooth 5.3 มีช่อง LAN RJ45 ให้มา 1 ช่องเป็นแบบ1 GB มี USB Type C 3.2 Gen 2 Support DP ให้มา 1 ช่อง และ USB Type A 3.2 Gen 1 ให้มา 2 ช่องด้วยกัน ช่องต่อไปก็จะเป็น HDMI 2.1 รองรับ 4K 60 Hz ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแจ็ค 3.5 แบบ combo สามารถเสียบออกได้ทั้งหูฟังและไมโครโฟนสำหรับ Windows ครับ ตัวนี้ติดตั้ง Windows 11 Home มาให้เลย และมี Microsoft Office Home and Student 2021 ให้มาในเครื่องแล้ว ประกัน 2 ปีครับ จะเป็นประกันแบบ 1 ปี Global และอีก 1 ปีเป็นประกันในไทยสำหรับราคาครับ ตัวนี้ราคาเต็มๆจะอยู่ที่ 44,990 บาท แต่พิเศษครับตัวนี้มี Special Price ตอนนี้ครับจะอยู่ที่ 36,990 บาทเท่านั้นครับ ใครที่มีงบประมาณ 37,000 ประมาณนี้ก็สามารถซื้อไปได้ครับ เล็กกระทัดรัดพกพาง่าย สเปคนี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยครับ ไม่ว่าจะทำงานหรือเล่นเกมก็สามารถทำได้แบบสบายๆ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ช่องของเราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ผมบอสและ MSI Cyborg 14 ตัวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย